กินหมูกรอบ
ลูกอยากกินอะไรนะ ฮะ ฮะ พูดใหม่สิ นี่ ตอนแรกบอกอยากกินอันนี้ นี่ อยากกินอันนี้ พอสักพักหนึ่ง มันสิเปลี่ยนไปเป็นร้อยอย่างบ่ได้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะ โอ้ บอกอยากกินนี่หมูทอดไก่ทอด ว่าไปว่ามาสิไปฮอดหมูกรอบละ เอาไปพูดซะบ่นี่ น้ำมันค่อยเดือดแล้ว ไปดีกว่า
เฮ็ดหยังอีกนี่
กับข้าวลูกไง
เออ มันลูกอยากกินอันนี้แล้วนี่ บ่าข้อยอยากกินแกงอ่อมหมกไก่นะ บอกว่าบ่ บ่ มันยาก
เฮ้ย อีหยังซุมเจ้าดอก แต่ละมื้อแต่ละเว็น ผู้หนึ่งก็อยากกินแนวหนึ่ง ผู้หนึ่งก็อยากกินแนวหนึ่ง
อุตส่าห์ว่าจะพากินอาหารเพื่อสุขภาพ
อันนี้ก็เพื่อสุขภาพเหมือนกัน
จ๋า
เออ สุขภาพไปข้างๆ
ลูกยังตุ้ยนุ้ยอยู่ อุ้มหมากโมไปเรียนอยู่
ก็เฮ็ดแนวใดล่ะ ลูกอยากเนาะ
<laughs>
ลูกอยากก็เลยต้องจัดให้ลูก
ไป
เมนูของลูกเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ เอามาใส่จานอย่างซี่ ชูด ได้หนึ่งจาน
โอเค
หน้าที่อันยิ่งใหญ่ของลูก ต้องมาเสิร์ฟให้ทุกคนอิ่มท้องทุกวัน ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะ เจ้านกฮูกน้อย วันนี้คุณฮูกกินข้าวอะไร
ข้าวสวย
กินข้าวสวย ไม่ใช่ข้าวกล้องเหรอ
ลูกจะกินอะไร แจ่วปลาแดก
แจ่วปลาแดกกับอะไรทอด แล้วก็นี่ นี่ หนึ่งถาด
นี่ อันนี้พริกเผา
ลูกก็จะซวบคำใหญ่ๆ โตๆ เพราะว่าวันนี้ลูกบอกว่าอยากกินเมนูทอดๆ ลูกอยากกินไข่ทอดนี่เอง ลูกอยากกินไข่เจียวก็ไม่บอก ปล่อยให้คิดเมนูอยู่ตั้งนาน ที่จริงอยากกินไข่เจียวนี่เอง ลูกชอบกินอะไรแห้งๆ อ่ะ กับข้าวถ้าคิดอะไรไม่ออกนะ
ลูกก็ชอบกินข้าวแห้งๆ ใช่ไหม ไม่ต้องหุงเลย กินข้าวสาร
ค่อยอยู่กับลูกสองคนนะ ไปถามลูกกินอะไร ไก่ทอด หมูทอด ปลาทอด
อะไรทอดๆ ลูกชอบ
ค่อยจนไม่อยากกิน
ปลาแดกมันต้องซับหน่อย
มันไม่ใช่แจ่วบอง มันแจ่วปลาร้า
ถ้าแจ่วปลาร้าก็ซับได้
ไม่ มันต้องเป็นอย่างซี้แหละ เขาทำถูกต้องแล้ว
บ้านค่อยซับ
เขาทำถูกต้อง ถูกต้องแบบฉบับอีสานบ้านเฮาแล้ว นี่แหละแจ่วปลาแดกของแท้
บ้านค่อย
เติมข้าวไหมลูก ไม่เติมเหรอ ลูกอิ่มแล้ว ทำไมลูกกินน้อยจัง ทำไมลูกทำตาเล็กตาน้อยตาใหญ่ ลูกไล่ระดับตาเหรอ ทำตาเล็กเหมือนคนนั้นสิ มองเห็นไหม มองเห็นไกลไหม อันนี้
ไม่เห็นเลย
อันนี้นอนและอันนี้นะ เอาตาสั้นกลางสิ ตาสั้นกลางของคุณแม่คุณนะ สั้นกลางเหรอนะ
ตาใหญ่
น้องพูดตาโตจริง
ตาโต <laughs> โตแล้วเลยนะ
นอน
มีความพยายามที่จะถลนตาให้คนอื่นดูนะเจ้านี่เนาะ อย่าไปบูลลี่แม่เลย น่าสงสารออก เขาแค่ตาเล็กเอง เราเป็นคนตาใหญ่เราจะไม่พูดเนาะ
คุยกับเขาก็ไม่ลืมตา
ไม่ต้องพูดเลย เวลาดูหนังดูอันนั้นนะ นึกว่าหลับ เออ ดูอยู่ แต่ไปดูตาสิ นึกว่านอนไปแล้ว มันเป็นเรื่องจริง
เขามามองเห็น
ลูกเอวังและอิ่มและ เจ้าไม่ต้องปฏิเสธหรอก มันเป็นเรื่องจริง วันหลังค่อยจะถ่ายคลิปมาเป็นหลักฐาน ไป ลูกจะไปนอนแล้ว